สติถ้ารู้เท่าทันความคิดเท่าทันความปรุงแต่งได้ตลอดเวลา แล้วดับได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะ ไม่ยินดีไม่พอใจ ในกายในกามในรูปแบบเนี้ย เห็น มันเป็นเพียง เป็นเหมือนว่ามันเป็นมาร นะเป็นมารเป็นบ่วงแห่งมาร เป็นที่สัญจรที่โคจรของมาร มันวิ่งแถวๆนี้แหละตามความยินดีความพอใจ โดยเฉพาะพวกเพศตรงกันข้ามอย่างเนี้ย นั้นบางแห่งบางที่เขาจึงให้มีแต่พระสงฆ์ ปฏิบัติธรรมก็ง่ายขึ้น หรือสำนักชีก็ปฏิบัติธรรมแต่ภิกษุณีอย่างเนี้ยก็ง่ายขึ้น พระพุทธองค์ท่านจึงตรัสไว้ว่าการแสดงออกต่อเพศตรงกันข้ามเนี่ย มันเหมือน มือเราเป็นแผลนิ้วเราเป็นแผลอย่างเนี้ย เวลาจิ้มเข้าไปมันจะถูก ยาพิษไหลเข้ามาทันที คือถ้าเรายังยินดีพอใจใน รูปสัญญากามสัญญาอยู่มันก็ต้องเป็นทุกข์แบบนี้แหละ หรือมันเหมือนกับมือเรา ล้วงเข้าไปในปากงูเห่าอย่างเนี้ยมันต้องกัดเอา เหมือนกันจิตอยู่กับผัสสะอยู่กับเวทนา ที่จิตยัง คลุกคลียังโคจร ยังวิ่งว่อน อยู่ในกาม ทุกข์ก็ยังเกิดขึ้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความยินดีความพอใจเนี่ย มันเป็นมารนะ ไม่ได้มองไปไกลนะ ไม่ได้ว่าคนนั้นเป็น มารคนนี้เป็นมารสิ่งนั้นสิ่งนี้ ความยินดีความพอใจเนี่ย เป็นมารเมื่อไหร่ที่เราจมเข้าไปในอารมณ์แล้วก็เข้าไปอยู่ในบ่วงของมาร ถ้าเราคลุกคลีคลุกเขาจิตเรามันไม่ดีพอก็กลายเป็นว่า เราเริ่มกินเหยื่อของมารแล้ว มารมันจะเริ่มทำงาน หลอกล่อเราไปเรื่อยๆ ดังนั้นความทุกข์ก็ปรากฏเกิดขึ้น กับจิตของผู้ไม่รู้เท่าทัน รูปเนี่ยเราอาจจะหมายถึงรสกลิ่นเสียงไปด้วยนะ ทางภาษาของคนสมาธิดี สติดีสมาธิดีเนี่ย ไม่ว่าจะกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปรสสัมผัสอารมณ์กระทบปุ๊บ มันจะเหมือนถูกกระแทกข้างในอะสติดี จิตตั้งมั่น มันจะมองเห็นสิ่งเหล่านี้ว่าเป็นแค่วัตถุ เป็นวัตถุสิ่งของวัตถุอารมณ์วัตถุกระทบกาย แต่นี้เป็นวัตถุกระทบจิตอันเนี้ย พอมากระทบจิตเราเห็นเป็นสักแต่ว่า นั่น สติต้องมีภาวะ ตั้งมั่น ตั้งมั่นใน รูปแบบว่ากระทบ สามารถเห็นเป็นสักแต่ว่า เห็นเป็นสักแต่ว่าเห็นแต่ว่าเป็นอาการเฉยๆที่มันเกิดขึ้น เรารู้สึก นะ แค่กระทบนะ แล้วทุกอย่างก็เป็นแค่ อาการ อาการของการดับไปการสลายไป ของความ คือเราไม่ยึดติด พอไม่ยึดติดกระทบปุ๊บอ้าวบางทีมันก็เหมือนเราตีระฆังแหละสั่นน้อยๆเนี่ย แล้วก็ดับหายไป วัตถุกระทบจิตเรา ที่เรามีสติปกป้องคุ้มครองเอาไว้เนี่ย มันก็จะละลายหายไป ในรูปแบบของไตรลักษณ์ เห็นที่ดีว่ามันเป็นอนิจจังนะ อนิจจังมันชัดเอ้า เกิดขึ้นก็ดับไปเองเกิดขึ้นก็ดับไปเอง ผู้ที่ทำได้แบบนี้เนี่ย เรียกว่าสติมันเป็นปรมัตถ์แล้ว